มาเรียนสระอะกัน ฮอ ฮอสระอะ ฮออะฮะ อีกครั้งนะคะ ฮออะฮะ คราวนี้เด็กๆลองพูดเองค่ะ วอ วอสระอะ วออะวะ อีกครั้งนะคะ วออะวะ คราวนี้เด็กๆลองพูดเองค่ะ งอ งอสระอะ งออะงะ อีกครั้งนะคะ งออะงะ คราวนี้เด็กๆลองพูดเองค่ะ หอ หอสระอะ หออะหะ อีกครั้งนะคะ หออะหะ คราวนี้เด็กๆลองพูดเองค่ะ ผอ ผอสระอะ ผออะผะ อีกครั้งนะคะ ผออะผะ คราวนี้เด็กๆลองพูดเองค่ะ ถอ ถอสระอะ ถออะถะ อีกครั้งนะคะ ถออะถะ คราวนี้เด็กๆลองพูดเองค่ะ ขอ ขอสระอะ ขออะขะ อีกครั้งนะคะ ขออะขะ คราวนี้เด็กๆลองพูดเองค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย